ภาพรวมในหนังสือเล่มนี้ถ้ามองในแง่ของประเด็นที่ต้องการนำเสนอเนี่ย นะครับก็คือจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาในมิติทางวัฒนธรรมเนี่ยจริงๆมันมีมิติมากมายแล้วก็มีหลายเรื่องหลายราวที่มันมันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยง นะครับหรือในแง่ของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ด้วยเหตุที่เราเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะครับการทำความเข้าใจการเข้าถึงข้อมูลนำไปสู่ความเข้าใจแต่ละฝ่ายคิดยังไงนะครับแล้วจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยความขัดแย้งมันเกิดขึ้นมาจากไม่ได้เห็นในส่วนของข้อมูลที่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริง นะฮะทางประวัติศาสตร์ที่มีนะครับทั้งๆที่ในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นเนี่ยมันมีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่น่ารู้น่าสนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ ผมก็เลยพยายามที่จะนำเสนอว่ามีมิติไหนบ้างในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมีเกิดขึ้นในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์บ้าง ในความเป็นจริงเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาในเชิงมิติทางวัฒนธรรมเนี่ยเรามีกระบวนการที่เราก็จะเห็นว่าบางช่วงเนี่ยกัมพูชาโบราณในเชิงของความเข้มแข็งทางวัฒนธรรมเข้ามาสู่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นภาพที่เห็นในช่วงเวลานั้นน่ะดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยได้รับอิทธิพล ทางวัฒนธรรมมาจากขอมในทางกลับกัน มันผ่านไปตัวรัฐอย่างเช่นอยุธยาเนี่ยก็มีอิทธิพลที่ เข้มแข็งมากขึ้นเมื่ออยุธยามีอำนาจ ก็ขยายอำนาจเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นขอมโบราณจากเดิมเนี่ยวัฒนธรรมขอมส่งเข้ามาในลุ่มน้ำเจ้าพระยาแต่เมื่ออยุธยามีความเข้มแข็งก็เข้าไป ตีเมืองพระนครได้แล้วหลังจากนั้นอยุธยาก็เข้าไปปกครองอิทธิพลของอยุธยาก็ไหลเข้าไปสู่กัมพูชา นะครับมันก็เลยทำให้วัฒนธรรมต่างๆในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างนะไทยกับกัมพูชามีลักษณะที่พิเศษและไม่เหมือนประเทศอื่นในขณะที่ กัมพูชาอาจจะเป็นผู้ส่งอิทธิพลทางวัฒนธรรมในช่วงเวลาหนึ่ง และคนที่อยู่ในดินแดนที่เป็นประเทศไทยในเวลานั้นเนี่ยรับวัฒนธรรมเหล่านี้ถึงเวลาหนึ่งเมื่อดินแดนที่เป็นประเทศไทยเราเกิดรัฐมีอำนาจขึ้นมาอย่างอยุธยา เราก็กลายมาเป็นผู้ส่ง แล้วก็กัมพูชากลับไปเป็นผู้รับ การรับและการส่งให้เนี่ยไม่ได้แปลว่า มันจะต้องรับแล้วมันเหมือนเดิม เมื่อมีการรับส่ง มันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยน แล้วก็มีการเลือกที่จะรับอะไร ไม่รับอะไรด้วย นะฮะเมื่อกัมพูชารับอิทธิพลจากอยุธยาเขาก็ไปปรับเปลี่ยนบางอย่างให้เหมาะสมกับที่เขาเป็น เราเรียกว่ามันเป็นลักษณะของการมีความสัมพันธ์ในเชิงรากฐานทางวัฒนธรรมแต่การเติบโตทางวัฒนธรรมมันเป็นการคลี่คลายของแต่ละที่ตามความ เหมาะสมของแต่ละประเทศนะครับเราพยายามที่จะให้เห็นภาพว่า การที่เราทำความเข้าใจเรื่องของไทยกัมพูชากันในมิติทางวัฒนธรรมเนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่บอกว่าใครเป็นเจ้าของของใคร ทั้งคู่ก็ต่างมีส่วนที่ แลกเปลี่ยนกัน นะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในบทแรกเนี่ยเราจะพูดแบบนี้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงแรก ในช่วงก่อนอยุธยา มันมีวัฒนธรรมอะไรเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันเมื่ออยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์เราส่งอะไรเข้าไปในกัมพูชา นะครับ ในยุคต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยกัมพูชาเป็นประเทศราช ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับมิติทางพระพุทธศาสนา ในช่วงรัชกาลที่สามเนี่ยเรามีสงครามระหว่างไทยกับเวียดนาม นะโดยรบกันในเขตของกัมพูชา แล้วเราก็พยายามที่จะขจัดอิทธิพล ทางการเมืองของเวียดนามที่มีต่อกัมพูชาเราก็เลยสนับสนุนพระองค์ด้วงให้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์กัมพูชาในช่วงรัชกาลที่สามเนี่ยเป็นยุคที่เราทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเมื่อรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์ นักองค์ด้วงก็เลยส่งทูตเข้ามา แล้วก็ขอพระราชทาน คณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย ไปเผยแผ่พระศาสนา ในกัมพูชาคัมภีร์ไตรภูมิเนี่ยมันมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกเราเรียกว่า คัมภีร์ไตรภูมิที่ว่าด้วยเรื่องของโลกศาสตร์กล่าวถึงเรื่องของการเกิดขึ้นการดำรงอยู่คัมภีร์พวกนี้มีการแต่งมานานละอย่างเช่นไตรภูมิที่เรียกกันว่าไตรภูมิพระร่วงที่เป็นพระราชนิพนธ์ของพญาลิไทย คัมภีร์เล่มนี้ก็ยังมีการนำไปแปลเป็นภาษาเขมรด้วย นะครับกับ ไตรภูมิอีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกกันว่าสมุดภาพไตรภูมิเขาต้องการนำเสนอเรื่องราวด้วยภาพคล้ายกับจิตรกรรมฝาผนัง เพราะฉะนั้นการเรียงเรื่องไม่ตรงกันเลยเมื่อมีการพิมพ์ไตรภูมิพระร่วงฉบับที่มันมีแต่เนื้อไม่มีภาพเราต้องการภาพประกอบเราก็ไปเอาภาพประกอบจากสมุดภาพไตรภูมิโดยที่ภาพนี้มันไม่ใช่ภาพของคัมภีร์นั้นจริงๆมันก็เลยนำไปสู่ความสับสน นะฮะ จุดที่มันจะทำให้เกิดปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพรมแดนเนี่ย เริ่มจากจลาจลในกัมพูชาฝรั่งเศสเข้ามาช่วยปราบกบฏแล้วก็มาบีบบังคับจนต้องยอมเป็น เมืองในอารักขาของฝรั่งเศส เวลาที่เราคุยถึงเรื่องนี้ต้องพยายามทำความเข้าใจให้ชัด ว่า จุดไหนเมื่อไหร่ ปัญหาอะไร มันไม่สามารถจะตีทั้งแนวตลอดพรมแดนได้จริงๆแล้วพรมแดนระหว่างไทยกัมพูชามันเกิดจากการปักปันกันหลายรอบ ตั้งแต่ไทยกับฝรั่งเศสแล้ว พอมันปักปันกันหลายรอบทำแผนที่กันหลายครั้ง การทำความเข้าใจเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากการที่เราอยู่ ติดกันในเรื่องของพื้นที่ในบางจุดมันไม่มีหลักทางธรรมชาติที่ชัดเจน มันก็ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง โดยสรุปของภาพรวมหนังสือเล่มนี้มีมิติทางวัฒนธรรมที่สัมพันธ์กันยังไง โดยอาศัยหลักฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์ เพื่อจะทำความเข้าใจไม่ได้ต้องการสร้างความขัดแย้ง เราก็อยากจะให้เป็นหนังสือที่นำไปสู่การสร้างความเข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วในแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นมันมีที่มาที่ไปยังไง อย่างน้อยผู้ที่อ่านเนี่ยเมื่อเราเห็นประเด็นปัญหาต่างๆ ขอให้ฉุกคิดขึ้นมาซะก่อนว่า เราเข้าใจปัญหาเหล่านั้นดีพอหรือยัง เพราะแต่ละประเทศมีประสบการณ์ของตัวเอง มีบริบทที่แตกต่างกัน ทำไงที่เราจะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วจะเดินไปด้วยกัน โดยยอมรับซึ่งกันและกันในแง่ของความต่าง มองเขมรแลสยามนะครับ ก็เป็นผลงานที่นำเสนอเรื่องราวถึงประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาในมิติที่เราต้องเรียนรู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับเรา เมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าเขาคิดอย่างไรกับเรา เมื่อเราหันกลับมามองตัวเอง เราจะรู้และเราจะเกิดความเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นในมิติทางวัฒนธรรมไทยและกัมพูชาครับ